โอ้ยวันนี้เรามาเจอเจ้าเด็ดนะคะจ้าเอก่อนใครเนาะคนดัง เนี่ยคนถามว่าขายสูตรไหม
โอ้โฮ ไม่ขายหรอกครับ
อ่า ยืนยันแล้วนะว่าไม่ขายสูตรนะคะ
ครับ ครับ
นี่นะคะ ตากุยนะคะ นี่ขายยังไงคะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ
เม็ดละบาทครับเม็ดละบาท
อร่อยอ่ะยังราคาเดิมเหรอ
ครับ
ยังราคาเดิมนะคะ นี่นะคะไส้กรอกอีสานแท้ตะกุยเป็นคนที่ไหนนี่
คนศีขอ
ไม่เป็นคนคนคนสุรินทร์จริง
คนคนสุรินทร์ครับ
ๆเลยบอก อ๋อเป็นคนสุรินทร์จริง ๆ เลย
ครับ
เป็นคนสีขอ
ครับ
มาขายไกลแท้
อืม มาขายอยู่นี่มา
แล้วเมื่อไหร่จะย้ายมาขนาดมอเนี่ยอยู่มาเป็น
<laughs> ว่าจะย้ายอยู่เนี่ย
กี่สิบปีแล้วเนี่ย
ฮะ
อยู่มากี่สิบปีแล้ว
ก็ โอ้ ยี่สิบ กว่าแล้วครับ
ฮะพี่ยี่สิบปีแล้วเหรอ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วนะ
อายุยังไม่ถึง ห้าสิบ เลยแต่
ยังไม่ถึงห้าสิบมานี่จะยี่สิบแล้ว
<laughs> ครับ
เริ่มต้นครั้งแรกขายอะไรถึงมาขายไส้กรอก
ก็ ขายไส้กรอกนี่แหละครับ เริ่มต้นครั้งแรก วิ่งนู่นถึงอุบลเลยครับ
ถามจริง ๆ สูตรได้แต่ใดมา
โอ้โฮ ซื้อมาครับ
อ๋อ สูตรซื้อมา
สามสิบ ปีที่แล้วแปดพัน
อ๋อสามสิบ
ครับ
โอ้สมัยนั้นแปดพันแล้วตอนนี้ถ้ามีคนขอซื้อสูตรได้ไหม
ได้ ถ้ากล้าซื้อ
แต่ตอนนี้เท่าไหร่กี่ล้าน
<laughs> ไม่ ไม่กล้าบอกหรอก ไม่มีคนซื้อหรอก
อ่ะ มีคนถามบ่อยมากเลยในเพจ บอกว่า
<chuckles>
เอ่อ ขอซื้อสูตรได้ไหม มีส่งขายไหม อะไรอย่างเงี้ยอ่ะตอบให้หน่อย เพราะว่าคนสงสัยเยอะมาก
ถ้าจะขอซื้อสูตรอะ ก็คิดดูเอา
คิดดูเอา
<chuckles> ยี่สิบ ปีที่แล้ว แปดพัน ยี่สิบ ปี ยี่สิบสามยี่สิบสี่ปี
ตอนนี้คูณเท่าไหร่
ไม่รู้วันนี้มัน
ขอบอกว่าอร่อยจริงแล้วดังจริง
<chuckles>
เจ้านี้อาใครเคยกินยกมือขึ้นส่งเสียงหน่อยให้ตะกุย ชื่อตะกุยใช่ไหม นี่แหละ ที่น้องบิ๊กชอบถ่าย ขี่ไปหลับไปใช่ไหม
ครับ
<laughs>
อืม
พี่กลับบ้านกี่โมง หรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่หมดตอนไหนกลับตอนนั้น
ขายตั้งแต่กี่โมง
ขายออกบ่ายโมงบ่ายสองถึงนี่ ถึงขนาดมอน
คือมาขายแต่ที่นี่แล้วทำไมไม่มาอยู่แถวนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> บ้านเช่าบ้านอยู่สังขะ
ซื้อบ้านอยู่สังขะเหรอ อ๋อเช่าบ้าน งั้นก็มาเช่าแถวนี้สิ
ครับ ก็ว่าอย่างงั้นแหละ
เออ จะได้ไม่ต้องขี่ไปขี่มาไง ก็กลายเป็นคนขนาดมอนไปแล้วเนี่ยใช่ไหมพี่
<chuckles> ครับ
อ่าตั้งแต่อยู่มาก็เข้ามาอยู่ก่อนหญิงอีกนั่นแหละ <laughs> อ่าอันนี้กี่บาท
<laughs>
สี่สิบบาทยังเม็ดละหนึ่งบาทเหมือนเดิมอู้เยอะแยะ
สี่สิบครับ เหมือนเดิม
ที่สำคัญเขามีน้ำจิ้มด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็มีขิงมีผักให้ นี่ เดี๋ยวดูวิธีย่างเขานะคะ ตอนนี้อยู่หน้าอบตตาตุมหน้าบ้านนายกแมทนะคะ นี่ดูลีลาการย่างนะคะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา นี่ เอ๊ะทำไมอยู่นานแล้วไม่ค่อยแก่ ยังเป็นหนุ่มอยู่เลยเนาะ
โอ้โฮ หนุ่มเหรอเนี่ย
หนุ่มเลยเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขเลขตะกุยดีกว่าอ่าเลขสวยด้วยห้าหนึ่งหกแปด หวยก็ใกล้ออกนะ ขายดิบขายดี เนี่ยแหละเคยออกข่าวมาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมพี่
แล้ว ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมหญิงเคยทำข่าวพี่รอบหนึ่ง
ครับครับครับ
แล้วมี
แล้วสมมติว่าถ้าห้าเอหนึ่งหกแปดเอาจริงทำไงล่ะพี่ <laughs>
เออ ตะกุยบอกว่าถ้าออกจริงจะทำไงน่ะ โอ้ยหนึ่งหกแปดถ้าออกถ้า
เออซื้อ ซื้อกลับเลยเด้อ
ซื้อกลับด้วยเหรอ
ครับสามตัวกลับด้วย
ชอบอะไรระหว่างห้าหนึ่งกับหกแปดชอบอะไร
ชอบเลขหนึ่งอยู่หลัง
ชอบเลขหนึ่งอยู่หลัง อ๋อแปดหนึ่งเหรอ
ครับ ครับไหม
อ๋อตกลงชอบอะไรเอาบอกนิดนึง
แปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งหกอ๋อสลับกันอย่างนี้ใช่ไหมแปดหนึ่งหกอ๋อชอบหนึ่งหก
ครับ ครับ ชอบหนึ่งหก
ให้ชนกับเลขอะไรนะ ไอหลักกิโลเนาะหนึ่งหก
ครับ หลักกิโล
อ่าถ้าถ้าถูกมาอย่าลืมมาซื้อไส้กรอกตะกุยด้วยเด้อเม็ดละหนึ่งบาทนี่ทำกันสดๆเลยนะคะเนี่ยนี่สวยงามนะคะ สวยงามน่าทานอุ้ยพี่ยังเม็ดใหญ่เหมือนเดิมเนาะขนาดของ
เม็ดใหญ่เหมือนเดิมแต่แต่ลูกละบาทเหมือนเดิมเลยนะ
เออ พี่ลูกใหญ่มากเลยนะเนี่ยหนึ่งบาท เออก็คือของขึ้นแต่เขาไม่ได้ลดปริมาณเลยนะเนี่ย
ครับ
ลูกใหญ่เหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิมที่สำคัญ นี่ดูยาวแค่ไหน วันละกี่ลูกพี่ขอขอนิดนึง
วันนี้บ่
วันละกี่ลูกส่วนใหญ่
ทุกวันบ่
ทุกวันส่วนใหญ่
เอาทุกวันเนาะ
เอาทุกวันแหละ
เออตอบทุกวันเลยแปดไอสี่พันกว่าครับ
ป้า
ประมาณเกือบเกือบ
สี่พันกว่า
เกือบเกือบหลักห้าแล้วครับ
เกือบห้าพันตีไปห้าพันแล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
โอ้โหห้าพันบาทต่อวันสบายสบายขายบ่ายโมงสองทุ่มก็หมดแล้วนะคะ
สามทุ่มสองทุ่มก็
สองสามทุ่มก็หมดแล้ว แล้วก็กลับบ้านใช่ไหม
บ้านแล้ว ครับ
นี่น่ากินหอมไหมหอมไหมหอมไหมอ่ะโอเคนะพี่ขอบคุณมาก ๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ